ອຶບ ຄຸບມັນແຫ້ງ ຢ່າມັນໄປ. ໂອ້ ວ້າ ອັນນີ້ຍັງໜ້ອຍຢູ່ ອັນນີ້ຕີມັນຂາດແລ້ວເນາະ. ເຂົ້ານີ້ກໍພໍດີ ພໍດີກັບແມ່ນ້ອງແຕນອັນນາງເກວອັນນີ້. ທັກທາຍສຳບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ແລ້ວກໍສຳບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງວ່າແຕ່ຢູ່ໃກ້ ແລະ ຢູ່ໄກນະ ວ່າແຕ່ຢູ່ໄທ ແລະ ຢູ່ລາວ ລວມພີ່ນ້ອງຢູ່ຕ່າງປະເທດນຳທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຊ່ອງຂອງແມ່ນ້ອງແຕນເນາະ. ແລ້ວກໍທັກທາຍສຳບາຍດີຍາມສາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະແມ່ນ້ອງແຕນກະໄດ້ອອກມາໄຮ່ອອກມານາເນາະ ອອກມາຫາກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຂົ້າອັນໂຕມັນສຸກແລ້ວຍັງໄຮ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າມື້ຄືນນີ້ກະໝໍເງິນ ແລ້ວກະນ້ອງມົດ ນ້ອງແຕນ ແລ້ວກະຂ້ອຍໄດ້ໄປຫາເອົາແຫ້ງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກ່ຽວເຂົ້າມື້ແລງນະ. ເພາະວ່າມື້ແລງນະ ແມ່ນ້ອງແຕນນະກ່ຽວເຂົ້າໜ້າບ້ານນະ ກ່ຽວກາງຄືນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ຽວທັງເວັນທັງຄືນເລີຍນະ. ກະຕອນນີ້ກະຂ້ອຍກະຂຶ້ນມາແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າ ແລ້ວກະມີແນວກິນນະ ກະຊິໄດ້ໄປຫາແນວຢູ່ແນວກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄດ້ເພິ່ນນັ້ນກະໄປລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນໄປກະແມ່ນ້ອງແຕນກໍຂໍຂອບຄຸນເນາະ FC ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ນ້ອງແຕນເນາະ. ແມ່ນ້ອງແຕນກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງໃໝ່ໆ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊແມ່ນ້ອງແຕນແດ່ ພໍໄດ້ມີກຳລັງໃຈໃນຄລິບຕໍ່ໄປນະ. ຕອນນີ້ກະແມ່ນ້ອງແຕນກໍຊິໄດ້ໄປຫາແນວຢູ່ແນວກິນກ່ອນ. ຂຶ້ນມາກໍຄືວ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫາແນວຫາອັນກິນອີກ ຫາແນວຢູ່ແນວກິນອີກ ຂຶ້ນມາກໍມີແນວກິນເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາກິນແຕ່ແຈ່ວ ເຮົາກໍເມື່ອຍເນາະ ເຮັດວຽກເນາະ. ດຽວແມ່ນ້ອງແຕນກໍຊິໄດ້ໄປກ່ອນ. ອັນນີ້ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ມາເອົາເຫັດເປາະອີກນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັດເປາະມື້ວານນີ້ແມ່ນຂ້ອຍປົກເວັນ. ອັນນີ້ຍັງໜ້ອຍຢູ່ ອັນນີ້ຕີມັນຂາດແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ຄືມີອ່ອນຫຼາຍໆເດ້. ອັນນີ້ກໍເອົານະ ຈົ່ງໄວ້ເພື່ອໝູ່ມັນ. ເອົ້າ ຕົກພ້ອມ. ຕົວນີ້ຍັງໜ້ອຍຢູ່ເນາະ ເຫັນໂທກໍເກັບໂທ. ອັນນີ້ກໍຂ້ອຍກໍໄດ້ເຮົາມາສວນເປັນຕົ້ນນະ ເຮົາເບິ່ງອັນ ເລາະເບິ່ງເຫັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າບໍ່ໄດ້ເຫັດກໍຊິໄດ້ອັນ ເອົາເປັນຕົ້ນມື້ໜຶ່ງຊື້ເຂົ້າມື້ແລງ ຫາເລືອກເອົາເປັນຕົ້ນທີ່ໂຕເລືອກກິນເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕເລືອກອັນເປັນຕົ້ນທຳມະຊາດເຮົານະ ຕົ້ນແດງນະ. ຖ້າເປັນຕົ້ນອັນນີ້ແມ່ນ້ອງແຕນບໍ່ເອົາດອກ. ຫາເລັບມັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕເລືອກກ້ານແດງໆລະແມ່ນລະ. ສົງໄສນ້ອງມົດນ້ອງພອຍໄປນີ້ເພິ່ນຂຸດອັນນີ້ເນາະ. ດຽວລອງຂຸດເບິ່ງເປັນໂຫຫຼືບໍ່ເນາະ. ໝວຍເຂົ້າໜຶ່ງມື້ແລງນະ. ນ້ອຍອີ່ຫຼີ.
โห สั้นๆ ทั้งหมดพี่น้องเอ้ย นี่ สองโห เอ้า หักคอ อันนี้นี่แตะใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โห ใหญ่บ่ แม่นบ่ คือแตะเลิกแท้ เอ้า แม่นบ่เนาะ เอามือนึ่งเสื้อเข้าพี่น้องเอ้ย ดินมันอ่อนก็เลยง่ายๆ นี่ พอละบัดนี้กะได้หลายโหละ แนวกินแม่น้องแตนมื้อนี้กะ ได้เป็นต้นนั่นแล้วก็โทพี่น้องเอ้ย มาโบบ มาหุ่ง เอาอยู่ในโซนนี่ ออกก่อนบัดนี้กะ ออกไปนี่กะสิได้เอาปีโก้ยสวนโก้ยหั่น นี่ก็กะสิได้เอาปีโก้ยก็พี่น้องเอ้ย ปีโก้ยก็สุดละ เอาเสียมสับเอา เพราะว่าไม่ถือพาถือมีดเนาะ ปีโก้ยนี่ก็เอาเมือกินกับลาบปลาลาบไก่พี่น้องเอ้ย บางทีได้อันลาบ มีอันลาบกินกับบุ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ออกไปเถียงก็บัดนี้กะ เพราะว่าอยากกินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็ข้าวน้องเส้นละ ขุดเอาหัวข่าก็เถอะ ว่าออกละจังขุด ลืมหัวข่า เดี๋ยวเอาหัวข่าก็ หัวข่าเม็ดนั้นออกไปเสิร์ฟ ต้มปูต้มปลาต้มไก่ กระเทอได้เฮาละ เอาออกไปเว้นพี่น้องเอ้ย เอาไปเว้นไปเสิร์ฟต้มปลานะ ต้มไก่นะ บางทีได้ไก่ ต้มปลาต้มบุ ว่าคือว่าละสวนกะเห็นๆ เฮาคนนึงอะนะ เอาสิหลายๆ นี่น้องเอ้ย เอาหลายขนาดลูก เอาออกไปเว้น เอาหลายๆ นี่ เอา หักก่อน ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย เฮาสวนโกยนี่หึงๆ เฮาเทื่อนึง แม่น้องแตงกะขุดเอาหัวข่า แล้วมาเสิร์ฟต้มก่อน ขุดเอาหลายๆ เนี่ย เอามาเว้น โอ้ พี่เต็มกระต่าเลย อันนี้ก็ค่อยก็ได้มาฮอดเถงแล้วเนาะ ก็สิได้เอาหัวข่าเอาก่อน มื้อนี้นะสงสัยแม่น้องแตนน่ะบ่ได้เฮ็ดกินเลย เพราะว่าแม่น้องแตนมาฮอดเถงเสร็จน้องมดเพิ่นต้มไก่ทาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ดีคือกันนะ มาไม่เมยได้กินข้าวแล้วเนาะ กินข้าวยาแล้วสิได้ลงไปหาเกี่ยวข้าวเลยสำบายนี่ ว่าน้องมดขึ้นมา <laughs> ขึ้นมามีแนวกินคือละแม่นนะ แม่น้องแตนหากินบ่ทันละมานะ หากินก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะเฮาไปเบิ่งเห็ดก็บ่ได้นะ ได้แต่เห็ดเปาะกำเดียวหนึ่ง สองสามยอดไปแล้วก็สองสามดอก แม่นสองสามยอด <laughs> แม่น้องแตนก็ว่าวันตำหน้าตำหลังนะ แนวกินแม่น้องแตนนะ ก็คือว่าเราไปหากินบ่ได้ เป็นต้นหัวข่า ปีโกย ปีโกยนี่แม่น้องแตนว่าสิเอามากินลาบ เอามาไว้อันกินลาบเป็ดลาบไก่นะ แต่น้องมดเพิ่นต้มไก่สู่กิน นี่ก็สิได้ไปหา ไปเยี่ยมเบิ่งหม้อน้องมดก่อน อันนี้น้องมดเพิ่นต้มไก่พี่น้องเอ้ย ปลาตัวน้ำแห้งเลยนะ มื้อนี้กินต้มไก่พี่น้องเอ้ย น้องมดเอ็ดอันไว้ทานะ ต้มไก่กะเสื้อมะขามพี่น้องเอ้ย ไปเลยตักบ่นี่น้องมด ต้มไก่เสื้อน้ำน้อยอีกนี่ อันนี้ก็มาเด้อทุกคนเด้อ มากินข้าวเด้อ ข้าวต้มไก่ มาเต็มคิวข้าว
กินใหม่ ข้าวคนข้าวเออ มาข้าวเออ ไม่ใช่ข้าวเหม็นมันก็ได้
อันนี้กะซุมข้อยกะกินข้าวกะได้ยาแล้วเนาะ กะข้อยกะสิได้ไปหาเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เงินเพิ่นกะลงไปมัดข้าวนะ ข้อยกะไปเกี่ยวข้าว บ่เงินเนื้อทั้งมัดทั้งหดมื้อนี้นะ กะแม่น้องแตนกะสิได้หาเกี่ยวข้าวก่อนมื้อนี้
เว้าสามบาทก็บ่ตี
แมงมันพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวมาจับแมงมันไปนำพร้อม อึบ โอ้ มือจ้าม กินกับข้าวพี่น้องเอ้ย มีแนวกินก็กินแมงมันกันแล้วนะมื้อนี้นะ ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย ตัวเขียวเนาะ อึบ คุบมันแห้งยับมันไป โอ้ ก้นตุ่งเลย เกี่ยวอันข้าวไปนำ เก็บกะปูไปนำพี่น้องเอ้ย กะปูนานี่ เอามือจี้มงข้าว ว้าย กะปูนากะ ตัวผู้ เป็นตะมันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กะปูนายามนี้กะ พอเกี่ยวข้าวอยากนำ ตอนแรกแม่น้องแตนเกี่ยวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เงินกับน้องมดนะ ไปหนข้าวนะ กับน้องแตนนะ ข้าวกับข้าวเตะ เตะออกปอก เตะออกแป๊ก โอ้ย ก้มหลายก็เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย ข้าวกะเตะคักเตะแหน่ เตะแท้เตะหวาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ็บก้มจนสั่นไป ก้มหลายก็เจ็บแอว เตะพวกละ ส่งซื้อข้าวนี่ข้าวกับข้าวเตะพี่น้องเอ้ย บ่เงินเพิ่นได้ไปมัดข้าวนี่
ไปดี ว่าจะไป มัดเข้าก็
ไปมัดข้าวไม่ได้เกี่ยวซอยค่อยบ่ตอนแรกนะ
บ่ได้เกี่ยวซอย
เอา
ว่าเละค่อยกับอู้ถามที่ไหใหญ่เลยหมด เข้ากะ
ค่อยก็ให้แล้วเก็บผู้เดียวซื่อ
ปะเกี่ยวทานี่แหละมื้อแล้วมื้อนี้กับมื้ออื่น มื้อแล้วมื้ออื่นกับมื้อฮื้อยังหลายมื้ออยู่
โธ่ ว่าได้จะนอนซื่ออันหน้าเฮือนี้ซื่อบ่ได้นอนได้
โย่ ค่อยก็จะเวะค่อยหลายอยู่น่ะแล้วแกยังมามัดซอยยังมาเกี่ยวซอย ยังมัดก่อน
บ่เงินให้ไปมัดข้าวพี่น้องมัดข้าวกับไปแท้แล้วนะก็แล้วให้น้อยเนาะย่างอันตัวเกลเมื่อวานนี้เกลกลางคืนคืนวานนี้บ่ เกลคืนวานนี้เนาะก็ แม่น้องแตนเกลผู้เดียวบัดนี้นะเขาน้องมดน้องแตนน้องใหม่เนี่ยไปหนข้าว แม่น้องแตนลุยผู้เดียวเลยมื้อนี้ ตอนเช้าน่ะได้ครูตอนแรกบ่ได้ครูเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาเกลข้าวก่อนปาด เพราะว่าข้าวแก่น่ะย่างทวนให้เดียวนี่นะพี่น้องเอ้ย มื้อแรกนะสิได้อันเกี่ยวข้าวหน้าบ้านนะเกี่ยวกลางคืนเลยนะ ลุยเป็นลุยเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามข้าวเนาะ เฮาก็ต้องเกี่ยวข้าว ทั้งเย็นทั้งคืนว่าแล้วละกะ โอ้ย ข้าวกับเป็นขี้ขานพี่น้องเอ้ย นางเกี่ยว ข้าวกับมันดีมันงามพอกลายจะนั่งเกี่ยวเอา ตัวเลอดีละกาลมหดแท้หดแท้พี่น้องเอ้ยตัวเลอดีตัวเลองามนะ ตัวเลอบีดีละกาจนนังคานเกี่ยว ก้มลายก็เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย นังเอา พอดีเข้าพอดีนังเกี่ยวนะ ข้าวนี่ก็พอดี พอดีก็ไม่น้องเตนันนางเกี่ยวนี่ พอดี พอดีคักพอดีเนี้ยดีนะ โอ้เพราะว่าอัน ข้าวน่ะเฮาไม่ต้องซ้อมนะซ้อมพอดำพอดีก็พอพี่น้องเอ้ยไม่คืออันข้าวตะเก้าเนาะมีแม่ข้าวตะเก้าเดี๋ยวนี้ก็พาดได้คือกันเนาะ แต่ว่าอันเฮา พาดนะต้องซ้อมคักๆพี่น้องเอ้ยจนอันนี้จะไม่มีนะเพราะว่าอันเฮาพาดนะเนาะอันนี้มันทันสมัยละมีแต่ปั่นกับปั่นเนาะ ซ้อมพอดีพองามก็พอพี่น้องเอ้ย บ่ซ้อมคักนะ อันนี้ก็ค่อยกะเกี่ยวข้าวอันเต้เมยเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้มาหนข้าวซอยเขาก็เพราะยังมีแล้ว สงสัยมีแล้วเดี๋ยวหนข้าวมื้อนี้นะ เพราะว่ามีน้ำนะ บ่เงินหนอยู่ มัดน้อยมากระแดบเอาพี่น้องเอ้ย ว้าว ตัว ตะเว็นก็ค่ำลงค่ำลงละ หนข้าวนั่นสงสัยบ่แล้วมื้อนี้เนาะ มีแล้วมื้อนี้มื้ออื่นหนต่อพี่น้องเอ้ย น้องแตนเพิ่นแบะมาอยู่ แพก็ไม่ถือน้องแตน
แพก็ได้เอามาไม่ถือ
อันหน้าแม่น้องแตนยังซื้อข้าวงันนะ ว่ายังน้ำเกี่ยวนะ เป็นไงเด้อบ่เงิน เมื่อยบ่
เรียกขี้ตมกว่าดำนาล่ะ
อยากกินตัวกว่าดำนาอีก
ยามดำเนี่ย ดำคอ
ยามเกี่ยวอย่างน้ำ
เกี่ยวอย่างน้ำ ก็จะเฮ็ดนาแซงอีกล่ะ
เฮ็ดนาแซงอีกบ่ เฮ็ดบ่บ่เงิน
เฮ็ด
นาแซงก็ได้
น้ำกุ้มเม็ดแหละ
ฮะ
น้ำกุ้มเม็ดแหละ
เอา น้ำกะกุ้มละ ดูบแต่พายผู้ลงมา อันนี้ก็ค่อยก็บ่ได้หนข้าวนำเขาซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็สิได้มากองข้าวก่อน บ่เงินเฮามากองข้าว ถ้าว่ายามมันค่ำนะ แล้วก็สิได้หานึ่งข้าวเลยนะ บ่เงินกับอันน้องแตนน้องมดหน แม่น้องแตนก็สิได้มากองข้าวไว้ให้เขาก่อน แล้วก็นึ่งข้าวพร้อม ยามมันค่ำ เพราะว่าอันพาวจะมือเกี่ยวข้าวอันหน้าบ้านน่ะนะ กองข้าวกับพี่ทะเลเยอะแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วเนาะ หากะเกี่ยว
ว่าสิพาไปนี่
อันนี้กองข้าวแล้ว แล้วก็เซมาล้างมันต้นกับน้องเอ้ย ล้างมันต้นอันอีลาพลอยมื้อนี้เพิ่นแกะแล้วล่ะ ล้างไว้อยู่หนึ่งสมุย เบิ่งล่ะ ล้างหมด เดี๋ยวไปซื้อข้าวซื้อก่อนมันก็ ซื้อข้าวกันพี่น้องเอ้ย ข้าวแล้วเอาน้ำหวดก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย่ามันเหม็นน้ำหมูนะ โอ้ขามเฮาขามเฮาแล้วเขาก็หากระมีค่ะ กับน้องแตนเพื่อก็ได้ปรุงมวยข้าวลงมาแล้วเนาะ ก็สิได้เท่าข้าวกับพี่น้องเอ้ย ว้าย ข้าวกับข้าวงามเลยพี่น้องเอ้ยข้าวใหม่นี่ เอาไม่ต้นออกก่อนน้องแตนนี่
โอ้ยมา
เอาไม่ต้นออกมาก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่ต้นกินกับข้าว ปลาตัวหอนเด้ ปลาตัวหอมเด้พี่น้องเอ้ย หอมข้าว ต้องหอมเป็นต้นพอ โอ้ยหอนเด้
มันใส่ให้เราเขาเต็มบนนั้น
เป็นต้นจ้ะ มืดแล้วพี่น้องเอ้ยครับมืดตึกตาแล้วกินมาก่อน ต้องสามคือก่อน กระตุกน้อยเขาก็ละ
ตกคิวบ่เอาได้เชื่อ
กล้วยหอมเด้ ทั้งแซ่บทั้งมันเข้ากะจะกินข้าวแห้งบ่เลยแล้ว ใจ โอ้ ล้างมือเสื้ออย่างดีแล้วนะบ่เงิน สุดยอดเลย
โต๊ะน้อยก็เข้าละเข้าหลายก็โต๊ะ
ข้าวหลายกว่า คนมันหลายก็นึ่งข้าวหลายอ้าว งอตกขี้ดินบ่ได้กินเด้มื้อแลง เพื่อจะมากก็ถึงคืนมื้อแลงได้กินอีบัดนี้ก็แค่ได้ข้าวใหม่ ได้กินไหวอยู่แล้วเนาะ พอตุ
ช่วงโอ้ทำเหมือนโอ้ผู้จังเฮละ
หลายขนาดรถ
มัดมีอันกำ
กินก่อนนะ
ดำไม่เข้ากัน
ข้าวใหม่กินกับเป็นต้นแซ่บขนาดนี้เลย
ที่มันมัน
อ้าวบอกเงินถึงพ่อให้
มองเท้าลงหมดเท้ามาเนี่ย
ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะสิได้ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันกะค่ำแล้วเนาะ กะแม่น้องแตนกะสิได้เมือก่อน กะคลิปนี้แม่น้องแตนก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะ กะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ แม่น้องแตนกะขอขอบมกขอบเจอหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนกะขอขอบคุณหลายๆ เพื่อเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนเด้อ พอได้มีกำลังใจไอ้คลิปต่อไปแน่ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะสิได้ขอโตเมือก่อนพี่น้องเอ้ย